เอาลูกอ่ะ ป้าเอาเอาขวดเหล้าไปฝั่งน้องแล้วป้าก็เอาพวงมาลัยฝั่งนี้แขวนระวังมือ อ่า ป้าไปแขวนทางโน้นค่ะ อ่า อ่ะหนูมาคู่กับป้า เร็ว เอาพวงมาลัยแขวนนี่ อ่ะตั้ง ตั้งไปค่ะ ต้อมต้อมมาดูกล้องกับแพรเดี๋ยวถ่ายด้วยพี่ด้วย แล้วต้อมทำได้ป่ะเนี่ย หรือว่าอ้อ
ก็ตอบมาแหละค่ะ
แล้วต้อมได้ จุดอันนี้ก่อน
ครับสวัสดีครับ ยูทูบทั่ว ทั่วโลกนะครับวันนี้ก็ ไหว้บวงสรวงไหว้เสี่ยแกซื้อที ใหม่นะครับ ก็เลย มา จะรื้อ ป่าแต่จะรื้อป่าแต่รื้อไม่หมดนะครับเพราะว่าเจ้าของที่รักต้นไม้นะครับ รักต้นไม้ก็เลยมารื้อป่าให้แล้วก็รื้อบางส่วนทางนี้ก็ ใช้รถไถ ก็ พอไหว้เจ้าที่เจ้าทางเอาเลิกเอาชัยเสร็จเรียบร้อย ก็ลูกน้องก็ลงมือนะครับ หนุ่มเอฟแมคโครไอ้นี้ซุปเปอร์บอย รถไถนะครับทหารบอยปลด ปลดระวางสองปีแล้วปลด ถ้ามันข้าราชการว่าเกษียณนะครับอันนี้ปลดแล้วปลดสองปีเป็นทหารเกณฑ์นะครับ กำลังเกตทางออกให้ดูดีนะครับ แต่ต้นไม้ใหญ่ๆเจ้าของที่ ก็จะ หวงเสียดายนะครับเพราะว่าเป็นร่มต้นไม้มันปลูกยากเนาะ ใหญ่ผู้ใหญ่มาเพิ่งซื้อที่นะครับผมก็ได้ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จเรียบร้อย ก็เริ่มปรับที่ปรับทางนะครับ ก็ได้รับ ใช้นะครับสมัยก่อนเคยมาทำอยู่แต่ไม่ได้ทำโดยตรงนะครับ ผ่านนายหน้ามางวดนี้เสียจะเลยให้ มาดูก็เลยจะทำก็จะออกแบบ ให้ดีๆนะครับเดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่ก็จะมาล้อมรั้ว ตรงนี้ครับที่บริเวณประมาณแปดไร่กว่าๆนะครับ อยู่ตำบลดอนช้างอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นบ้านนิคมนะครับ ครับ ซุปเปอร์เอฟก็กำลังขับแมคโครพอไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เสร็จก็ ลงมือทำงานครับ กำลังลงมือทำงาน ช่วงนี้ก็หมดฝนแล้วก็เริ่มมีงานให้ทำครับช่วงนี้ มีงานมีอะไรให้ ทำช่วงก่อนเนี่ยโอ้ยฝนไม่ได้ทำครับ พ่อบอยก็ปรับที่ปรับทาง เต็มเป็นบ่อ สไตล์เหมือนโคกหนองนานะครับตอนนี้ปรับรายละเอียดให้ดูก่อนนะครับ โอ้ไงทุก ไงไงไง ครับ เคลียร์ต้นไม้ไว้ที่ ข้างในนะครับ เอฟสาย สายแอลออนเนาะโอ้ผู้เบาเนาะ ไอ้ข้างล่างนี่เป็น ทหารบอย ปลดแล้ว ลุยโอ้ดินพอฝนหมดก็ฝุ่นเยอะเลยครับ ฝุ่นเยอะเพราะว่า ตอนที่ปลูกนี่ก็รถติดรถลม พอหมดฝนปุ๊บก็ ไปอีกคนละอย่างนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับก็ขอบ เจ้าของที่มากๆนะครับ ที่อุดหนุนให้ความไว้วางใจเรามาทำนะครับ เราก็ทำให้เจ้าของที่ สุดฝีมือนะครับ รุ่นนี้โคโบต้า ห้าสิบแรงครับ ห้าสิบแรง ร้อยสามสิบนะครับ ร้อยสามสิบ ใช้งาน ใช้คู่กับแคทสู้แคทไม่ได้ แคทจะทำมาทำนาปีไม่รั่วไม่มี แต่ได้แคทมาแล้วก็ต้องสู้ครับโอ้ แต่ประเภทแคทนี้เจ้าของที่กำลังมาครับ เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับขี่เครื่องบินมาโดยตรง มาดูที่ดูทางนะครับผมก็ มาทำงานให้นะครับ ออกมาจากเมืองขอนแก่น เพราะว่า เราก็เริ่มปรับที่ปรับทาง เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ กับคุณนายกับลูกนะครับกับลูกสาวครับผมก็มาทำให้ปรับ ให้สวยงามนะครับมือแล้วครับ ครับฝากไลค์ ฝากแชร์ฝากกดติดตามนะครับ น้องใหม่ครับ YouTube น้องใหม่ครับขอบคุณมากครับ ครับตอนนี้ปรับรายละเอียดใกล้จะเสร็จแล้วครับก็จะวางผัง ขุดบ่อต่อนะครับ ขุดบ่อ มีสองบ่อนะครับ ยี่สิบห้า คูณสิบ นะครับลึกประมาณสามเมตรนะครับ ลึกประมาณสามเมตรมีบ่ออยู่ สองบ่อนะครับแล้วก็จะมาถม เป็นถนน เป็นถนนตรงนี้เป็นบ่อครับ ที่ปักไม้ไว้เดี๋ยวเอาสเปรย์มาฉีดครับ ปักมีสองบ่อติดกัน เพื่อจะ เลี้ยงปลาเป็นเหมือนโคกหนองนา ตรงนี้ก็พอดีลูกน้อง งานเข้าครับ ปักไม้อยู่ มีดถูกมือ ไปหาคุณหมออยู่เฮ้ยงานเข้า ตรงนี้ครับเป็นบ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนลงมานะครับข้างหน้าเป็นถนนเดี๋ยวผมจะเอาแบบให้ดูนะครับ เป็นถนนตรงนี้ก็จะถมไปเพื่อ ปลูกบ้านหรือสร้างอาคารครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวถ้าทำงาน เดี๋ยวจะมาถ่ายรายละเอียดให้ดูนะครับ ตอนนี้ลูกน้องได้ไป หาคุณหมออยู่ มีอุปสรรคเล็กน้อย ครับเดี๋ยวถ้าเป็นรูปเป็นร่างจะมา ให้ชมครับ ครับตรงนี้จะเป็นถนนนะครับถนนสิบสองเมตรยาวลงไปนะครับ ถนนยาวลงไป ถึงประมาณรถไถนะครับนี่ก็จะได้เคลียร์ออกเป็นถนนเราก็จะถม ตรงบริเวณบ้านหลังเดิมของ หัวหน้านะครับ ก็จะทำ ลงไปสไตล์นี้เดี๋ยวถ้า เสร็จจะได้ถ่ายให้ดูครับ ตอนนี้ หัวหน้ากำลังคุยกับ ผู้รับเหมาที่จะทำรั้วนะครับ ช่างรั้วก็เข้ามา นี่เป็น ช่างรับเหมาทำรั้วนะครับของผมตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
ป้าต้องคุยให้มันเคลียร์นะเวลา
พอดี
แล้วตรงนี้มันมีผมจะให้
ช่างพี่รอง
ไม้เลยนะ
กับพ่อผู้ใหญ่นะครับ
ฮัลโหลน้อง
ป้าต้องพูดให้หมดนะ
ของผมก็เสร็จ
อัน
คือไม้ในโรงไม้อะครับ
เรียบร้อยเหลือแต่ทำงาน
โลให้มันตีราคาอาคารที่อันนั้น
แต่แล้วหลังคาก็คลุมทับ
ที่บอกกันเนาะ
แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่ได้อยู่ข้างนี้นะมันจะต่อหลังถ้าเราต้องดูอันนี้เจนเนี่ยครับ
ตีไปเท่าไหร่ ฮะ
เนาะ เดี๋ยวผมโทรถามเขามั้งก็จะไปน้ำพุ่งเลย